สวัสดีค่ะ ดิฉันขวัญชัยทักษิณวราจารย์ Application Consult บริษัท Forward Management Service ค่ะ โดยในวันนี้นะคะก็จะนำเสนอ Solution ของบริษัท PereSoft ซึ่ง Product ของบริษัท PereSoft เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด สาม Product หลักนะคะ ก็คือมี Cashbook Rec Express แล้วก็ Eft Express ค่ะ ทาง FMS ขอนำเสนอว่า Cashbook กรณีที่ใช้เว็บ ยู ไอ เนี่ยจะเป็นยังไง แล้วก็มีความแตกต่างกับ Windows ที่ใช้อยู่อย่างไรบ้าง โดย Cashbook Web นะคะ เราก็จะทำงานผ่านบนเว็บค่ะ แล้วก็โดยเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตนะคะ ซึ่งประโยชน์ของการใช้เว็บ ยู ไอ ก็คือสามารถ install ได้ง่าย ที่เครื่อง user เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้อง install โปรแกรม แล้วก็สามารถใช้บนเบราว์เซอร์นะคะ ได้กับทั้งคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต แล้วก็โทรศัพท์มือถือค่ะ หน้าจอนี้นะคะก็จะเป็นหน้าจอฟังก์ชันต่างๆ ที่สามารถใช้งานได้บนเว็บ ยู ไอ ค่ะค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าจอการบันทึกการทำงานนะคะ โดยหน้าจอก็จะสามารถ export import ข้อมูลได้ ทำ customize ยู ไอ screen ได้นะคะ แล้วก็มี online help ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังจะสามารถที่จะขยายหรือปิดข้อมูลที่ต้องการได้ ทำ drill down ได้ค่ะ เราก็จะสามารถจัดแต่งคอลัมน์ได้นะคะ ทำ allocation drill down ค่ะ ก็เป็นหน้าจอของการบันทึกข้อมูลค่ะ มีการทำ allocate ได้แต่เหมือนเหมือนหน้าจอ Windows ค่ะ สำหรับหน้าจอ Bank Reconcile นะคะ ก็จะสามารถทำ Bank Reconcile ได้ที่หน้าหน้าเว็บ แล้วก็สามารถ drill down ไปที่ transaction ได้ค่ะ นอกจากหน้า transaction แล้วก็ทำ Bank Reconcile แล้วก็ยังจะสามารถเข้าถึงฟังก์ชัน Setup ของ Cashbook ได้เหมือนหน้าจอปกติด้วยนะคะ เช่นทำทำเอ่อ option ค่ะ สร้าง Bank Code สร้าง Sort Code ค่ะ สร้าง Distribution Set Miscellaneous Code นะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังสามารถดู Batch List ที่เราบันทึกข้อมูลไปแล้วได้ สามารถโพสต์ข้อมูลผ่านหน้าเว็บค่ะ แล้วก็เรียกดูรายงานนะคะ เช่น Cashbook Report Source Journal Report Cash Flow Report ค่ะ แล้วก็ Report อื่นๆนะคะสำหรับ Rec Express นะคะ ก็จะเป็นโปรแกรมสำหรับทำ Bank Reconcile โดยเป็นการ Import Bank Statement ที่ได้จากธนาคาร แล้วจากนั้นก็ระบบก็จะ Auto Reconcile ให้ค่ะ ก็คือจะเป็นการ Import Bank Statement นะคะ จากนั้นเมื่อ Import เสร็จแล้ว ระบบก็จะทำ Auto Reconcile รายการที่ match กันให้ค่ะ ที่นำนำเสนอมานี้ก็คือจะเป็นโปรแกรมของ Cashbook Web ยู ไอ แล้วก็ Rec Express ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันขวัญชัดทักษิณวราจารย์ก็ขอขอบคุณลูกค้า FMS ทุกท่านนะคะ หากท่านใดที่จะมีคำถามไม่ว่าจะเป็นของ Cashbook แล้วก็ Rec Express ก็สามารถติดต่อได้ที่บริษัท Forward Management Service ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ